พ่อ หนูกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อมีอะไรให้หนูทำบ้างเนี่ย หนูเบื่อจะแย่แล้วเนี่ยพ่อ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจะมาซ่อมหน้าบ้านบันไดตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม สับปูนตรงนี้คนปูนให้มันเท่ากันนะครับ วิธีคนต้องคนไวๆนะครับ งั้นปูนมันจะไม่เข้ากันครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวรออีกชั่วโมงนึง ต่อไปใส่น้ำครับ
เติมเยอะไหมนี่ลูกใส่เต็มถังเลยไหม
ไม่เต็มครับ ไม่ใช่ไมโครแล้วพ่อ ไมโครน่าจะเต็มถังได้ไง ต่อไปนะ ผมก็จะคนให้เข้ากันนะครับ